ร้านนี้ใช่ไหม
เออ ร้านนี้แหละ หลังว่าง จอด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 สวัสดีครับพี่
จักรยานวีเวกมาก่อนพวกเราก็ลุยกันไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวตีลังกานะมึงมันไม่ใช่ทางเรียบๆไอ้เหี้ยอะไรหายากด้วย
เฮ้ยมันปั่นได้เก้
ไม่เอา กลัวไม่ได้กินพี่
มีเมื่อก่อนวีเวกแม่ง
ไม่คิดว่าจะมาแต่เช้าขนาดนี้
ผมมาเอาเม็ดกาแฟพี่
อ๋อเหรอ ได้ได้
ตรงไหนก็ได้เอามาจี๊ดกินไหม
เหลือไหมเนี่ย
เด็ด ไม่แพง
ไปกาโน่เย็นครับ ได้
เหมือนกันพี่ ผมเย็นด้วย โนเย็นด้วย
ลองชิมก่อนที่จะเอาไปเลย
ได้ได้ลองชิมก่อน
ว่า
แต่ว่าตัวที่แล้วผมก็ชอบนะโอ้ไปสวย
สโลว์จริง
เหมือนแบบตีครีมนมแบบหอมแบบที่มีแฟนผมดูเป็นอะไรนะโรบอท
ๆ อ๋อลงก่อน
โอ้เกือบแล้วเกือบพูดแล้ว
เออ
เชิญ ก่อนเลยครับ
ครับ
แขกแขก
ผมออกจากบ้านกี่โมง
ตื่นแล้วนอนต่อ ก็เลยออกมาประมาณตีห้าครึ่งตีห้ากว่า
แล้ว มีหยุดไหมยังไม่หยุดนะ
หนึ่งซองหมด
อันนี้เดียวเหลือช็อตเดียว เดี๋ยวไปคั่วใหม่
โอเคโอเคได้ได้ผมลองผมนี่ของพี่ถือว่าเป็นคั่ว
คั่วอ่อน
อ่อนใช่ไหมฮะ
อ่อนอ่อนไปกลาง
อ่อนไปกลาง
ใช่อ่อน อ่อนไปกลาง
เออเออเออเหี้ยฮะ
เฮ้ยมันต้องอ๋อที่มาบางลายนี้ขึ้นง่ายกว่า
อะไรนะ
โอเคเลย
ไป.